สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้เฟิร์นมาอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ อยู่ที่วัดหอมเกล็ด อยู่ที่วัดหอมเกล็ดนะคะ มากินก๋วยเตี๋ยวลุงต้อก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งค่ะทำในเรือนะคะ เห็นคนมากินเยอะมาก ก็เลยลองตามมากินดูนะคะ ตอนนี้นั่งรอคิวอยู่ค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักได้แล้วเดี๋ยวจะมากินให้ดูนะคะ อยู่ที่วัด จังหวัดนครปฐมค่ะก๋วยเตี๋ยวหมูเด้ง นี่ก๋วยเตี๋ยวหมูเด้ง ตาต้อ เจ้าเก่านะคะ นี่นั่งอยู่ริมน้ำ นั่งอยู่ริมน้ำนะคะ กำลังรอคิวอยู่ เดี๋ยวมากินให้ดูค่ะ นี่ทุกคนดูชามละ30นะ นี่ลุงต้อค่ะ ดูหมูเด้งสิ จ่ายตังค์ก่อน ลุงค่ะ พิเศษ30ธรรมดาเท่าไหร่คะลุง ธรรมดา20นะทุกคน ดูดีน่ากินมากเลย เดี๋ยวจะไปกินให้ดูนะคะ มากินกันค่ะก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งนะคะ พิเศษ30มีหมูเด้งประมาณกี่ลูกได้20ลูกนะ ก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งค่ะ เส้นเล็ก เฟิร์นสั่งเส้นเล็ก
แล้วมันหลบหลีกภาคกลางไปได้ยังไง
อร่อย น้ำหอมนะ น้ำหอม หมูเด้ง หมูเด้งอร่อย หมูเด้งเขาทำเองนะเนอะ อันนี้ มีหนังหมูด้วย หนังหมูค่ะ ลดความอ้วนอยู่ หลุดแล้ว แค่มื้อเดียวไม่เป็นไร เฟิร์นกินไม่หมดแน่นอนเนี่ย หมูเด้ง อันนี้แม่น้ำนะคะ อ๋อ เครื่องเขาก็จะมีหมูเด้งนะ เครื่องเขาก็จะมีหมูเด้ง หนังหมู แล้วก็ผักก็ไอเนี้ย เขาเรียกอะไรอะถั่วงอก มีหมูแผ่นด้วยใช่ปะเป็นอะไรนะ
ไม่มี
เส้นไม่เยอะ เส้นไม่เยอะนะแต่หมูเยอะ เส้นไม่เยอะแต่หมูเยอะ ใช้ได้เลยค่ะทุกคน วัดหอมเกล็ดจังหวัดนครปฐมนะคะ แถวแถววัดไร่ขิงปะ
เส้นนี่เส้นพุทธมณฑลสาย7
พุทธมณฑลสาย7เส้นพุทธมณฑลสาย7นะคะ คำนี้ อันนี้เฟิร์นมาประมาณ 8:30 ถึงประมาณ 8:30 นะคะ คนเยอะแล้วค่ะทุกคน ต้องเขียนคิว เขียนบิลให้เขานะคะ รอคิว ดีนะมาเร็ว ถ้ามาช้านี่ไม่ได้กินนะคะทุกคน ถ้าเที่ยงนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ ขนาดมาเช้าและ 8:30 แล้ว ยังรอคิวสักประมาณ10 นาทีได้เลยนะ10 นาที เส้นเขาน้อยแต่หมูเขาเยอะ
อืม
นี่ไงไอ้เนี่ยเขาเรียกอะไรอ่ะ แผ่นปลา เฟิร์นอยู่ในช่วงลดน้ำหนักนะทุกคน กินไม่เยอะนะคะ จะกินแค่นี้แหละ เดี๋ยวให้แฟนสามีเป็นคนจัดการ มากับสามีนะคะ มากับแฟน เรียกว่าแฟน อยู่ในช่วงลดน้ำหนักเฟิร์นก็ไม่อยากจะกิน ไม่อยากกินเยอะค่ะทุกคน น้ำหนักกำลังอยู่ในช่วงขาลง กินยาลดน้ำหนักด้วยตัวที่เฟิร์นขายนะคะ แล้วก็ควบคุมอาหารไปด้วย ไม่กินคาว ไม่กินหวาน ไม่กินมัน ไม่กินทอด แต่อันเนี้ยหลุดละ1 วัน ก็กินนะคะ แต่ว่ากินไม่เยอะ กินบ้าง แต่กินไม่เยอะ อร่อยค่ะทุกคน ใครอยู่บริเวณแถวนี้ อยู่ใกล้ๆ ลองมากินดูได้นะคะ